สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูทั้งสองท่านค่ะเด็กๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาเด็กๆ ก็ได้เรียนรู้และได้ทบทวนบทเรียนกันไปแล้วนะคะ เอ๊ะมาวันนี้คุณครูม่อนมีอะไรดีๆมาฝากเด็กๆคะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูค่ะ มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์มาฝากเด็กๆกันค่ะ แต่ว่าวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะเด็กๆจะเป็นการบวกเลขค่ะเด็กๆค่ะอ่าเครื่องหมายบวกนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะเป็นเส้นสองเส้นแบบนี้นั่นเองค่ะ แต่จะเป็นการบวกเลขจากภาพนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะอ่ามีเด็กคนไหนอยากจะรู้แล้วคะว่าเราจะต้องบวกเลขกันอย่างไร ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาสาระในวิชาคณิตศาสตร์พร้อมๆกันเลยค่ะ
มาบวกเลขกันเถอะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มารู้จักการบวกเลขจากภาพผลลัพธ์ไม่เกินสิบกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย การบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนมารวมกัน ผลรวมที่ได้เราเรียกว่าผลบวกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น มีแครอทสองหัว บวกกับแครอทอีกสองหัว รวมแล้วมีแครอททั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแครอททั้งหมด สี่หัวนั่นเองค่ะ การบวกเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆพอจะเข้าใจการบวกเลขกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปฟังนิทานสนุกๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปฟังกันเลยนะคะ นิทานเรื่องเจ้าเห็ดน้อยจอมซน วันนี้คุณแม่ของเจ้าเห็ดน้อยบอกว่า ให้เจ้าเห็ดน้อยช่วยไปเก็บผลไม้ที่สวนให้หน่อย เจ้าเห็ดน้อยดีใจมากๆเลย กระโดดใหญ่เลย ตอนนี้เจ้าเห็ดน้อยก็พร้อมแล้ว เด็กๆพร้อมไปกับเจ้าเห็ดน้อยกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย เจ้าเห็ดน้อยกระโดดสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็วิ่งเร็วมากๆเลย เพราะว่าอยากจะไปเก็บผลไม้เต็มทีแล้ว ว้าว เจ้าเห็ดน้อยมาเจอต้นมะม่วง เจ้าเห็ดน้อยก็เลยขอเก็บมะม่วงก่อนเลยแล้วกัน เจ้าเห็ดน้อยคิดว่าจะเก็บกี่ลูกดีนะ เอาสองลูกดีกว่า หนึ่ง สอง เอ๊ะ แต่กลัวไม่อิ่ม ขอเก็บเพิ่มอีกหนึ่งลูกแล้วกัน ตอนนี้เจ้าเห็ดน้อยมีมะม่วงในตะกร้าทั้งหมดกี่ลูกแล้วคะ เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว เจ้าเห็ดน้อยมีมะม่วงอยู่ในตะกร้าทั้งหมดสามลูกนั่นเองค่ะ ตอนแรกเจ้าเห็ดน้อยเก็บมะม่วงสองลูก แต่เจ้าเห็ดน้อยกลัวไม่อิ่ม ก็เลยเก็บเพิ่ม การเก็บเพิ่มแทนด้วยเครื่องหมายบวกนั่นเองค่ะ เจ้าเห็ดน้อยเก็บเพิ่มหนึ่งลูก รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีมะม่วงทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม มีมะม่วงทั้งหมดสามลูกนั่นเองค่ะเด็กๆ เจ้าเห็ดน้อยได้มะม่วงแล้ว จะไปเก็บผลไม้อันอื่นต่อแล้วนะคะ เด็กๆไปดูกันนะคะว่าเจ้าเห็ดน้อยจะไปเก็บผลไม้อะไร ว้าว เจ้าเห็ดน้อยมาเจอส้ม น่ากินมากๆเลยค่ะเด็กๆ แต่ว่าเจ้าเห็ดน้อยจะเก็บส้มกี่ผลดีนะ งั้นเจ้าเห็ดน้อยขอเก็บสองผลแล้วกัน แต่ว่าเจ้าเห็ดน้อยกลัวไม่อิ่ม ก็เลยเก็บเพิ่มอีกสามผล ว้าว ตอนนี้ส้มเต็มตะกร้าของเจ้าเห็ดน้อยเลย มีทั้งหมดกี่ผลนะ เด็กๆมาช่วยเจ้าเห็ดน้อยนับกันได้ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว้าว ตอนแรกเจ้าเห็ดน้อยเก็บส้มมาสามผล เก็บเพิ่มอีกสองผล รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีส้มทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีส้มทั้งหมดห้าผลนั่นเองค่ะเด็กๆ เย้ ได้ผลไม้แล้ว แต่ว่ายังไม่พอ ขอไปเก็บเพิ่มอีกแล้วกัน ว้าว แอปเปิ้ลสีแดงน่าทานมากๆเลยค่ะ ขอเก็บสามลูกเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าคุณแม่ของเจ้าเห็ดน้อยชอบทานแอปเปิ้ลมากๆเลย เจ้าเห็ดน้อยก็เลยจะเก็บไปเพิ่มอีกสามลูกค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ตอนนี้แอปเปิลที่อยู่ในตะกร้าของเจ้าเห็ดน้อยมีทั้งหมดกี่ลูกนะ เด็กๆมาช่วยกันนับได้ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนแรกเจ้าเห็ดน้อยเก็บแอปเปิลสามลูก แต่ว่าเจ้าเห็ดน้อยเก็บไปเพิ่มเพื่อที่จะให้คุณแม่ทานด้วยอีกสามลูก รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีแอปเปิลทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีแอปเปิลทั้งหมดหกลูกนั่นเองค่ะ โอ้โห แอปเปิลเต็มตะกร้าเลย คุณแม่ต้องชอบมากๆแน่ๆเลย ระหว่างทางกลับบ้าน เจ้าเห็ดน้อยเดินไปเจอพี่ลิง โอ้โห พี่ลิงมีกล้วยเยอะแยะเลย เจ้าเห็ดน้อยชอบทานกล้วยมากๆเลย ก็เลยขอพี่ลิงไปสองลูก แต่ว่าพี่ลิงบอกว่ากลัวไม่อิ่ม พี่ลิงก็เลยให้เพิ่มอีกสองลูก รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีกล้วยทั้งหมดกี่ลูกคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห รวมแล้วเจ้าเห็ดน้อยมีกล้วยทั้งหมด สี่ลูกนั่นเอง พี่ลิงใจดีจังเลย เจ้าเห็ดน้อยได้กล้วยจากพี่ลิงแล้ว ก็เลยเตรียมตัวจะกลับบ้าน เด็กๆดูสิคะ เจ้าเห็ดน้อยได้ผลไม้เต็มเต็มตะกร้าไปหมดเลย พี่เห็ดน้อยพร้อมจะกลับบ้านกันแล้ว แต่ว่าก่อนที่พี่เห็ดน้อยจะกลับบ้าน จะต้องมาบวกเลขให้เสร็จก่อนถึงจะกลับบ้านได้ เด็กๆมาช่วยเจ้าเห็ดน้อย บวกเลขกันได้ไหมเอ่ย นี่เลยค่ะ รวมแล้วเป็นเท่าไหร่กันนะ เด็กๆมาช่วยพี่เห็ดน้อย หาผลบวกกันนะคะเด็กๆ มีผึ้งบินมาสี่ตัว และบินมาเพิ่มอีกสองตัว รวมแล้วมีผึ้งทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ จับเวลา หมดเวลาค่ะ รวมแล้วมีผึ้งทั้งหมด หกตัวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะ มีองุ่นสามพวง เก็บมาเพิ่มอีกสี่พวง รวมแล้วมีองุ่นทั้งหมดกี่พวง จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ รวมแล้วมีองุ่นทั้งหมดกี่พวงคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ว้าว รวมแล้วมีองุ่นทั้งหมดเจ็ดพวงนั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ มีรถทั้งหมดสี่คัน ซื้อมาเพิ่มอีกห้าคัน รวมแล้วมีรถทั้งหมดกี่คันคะเด็กๆ เฉลย มีรถทั้งหมด เก้า คันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆตอบถูกหมดทุกข้อหรือเปล่า เจ้าเห็ดน้อยตอบถูกหมดทุกข้อเลย เจ้าเห็ดน้อยก็เลยจะได้กลับบ้านแล้ว ว้าว ตอนนี้เจ้าเห็ดน้อยจะเอาผลไม้ไปฝากคุณแม่แล้วนะ เด็กๆ ไปด้วยกันไหมคะ ไปกันเลย เจ้าเห็ดน้อยขอตัวไปทานผลไม้กับคุณแม่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้ดูคลิปเกี่ยวกับการบวกด้วยจำนวนภาพแล้วนะคะ เด็กๆคะการบวกก็คือ การนำจำนวนสองจำนวนมารวมกันค่ะ และผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆคะวันนี้เราเริ่มบวกจากจำนวนภาพสองกลุ่มค่ะเด็กๆคะมารวมกันนะคะ โดยใช้เครื่องหมาย
อ่า
อ่า เครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะ การนำมารวมกันก็คือการบวกค่ะเด็กๆคะนำสองภาพสองกลุ่มสองจำนวนมารวมกันผลลัพธ์ที่ได้เขาเรียกว่าผลบวกค่ะ ผลบวกก็จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะเด็กๆคะและต่อไปจะมีคลิปอะไรอีกคะคุณครูม่อน
อ่าหลังจากที่เด็กๆนะคะได้บวกเลขจากจำนวนภาพแล้ว เดี๋ยวคุณครูค่ะจะมีเนื้อหาในสาระเกี่ยวกับการบวกเลข แต่จะเป็นการบวกเลขโดยใช้ตัวเลขมาบวกกันสองจำนวนค่ะเด็กๆค่ะแต่เด็กอดใจรอกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูม่อนกับคุณครูอุ๋มจะมีเนื้อหามาฝากแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้ขอฝากเด็กๆไว้แค่นี้ค่ะเด็กๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำชีตงานกันนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ